ตอนนี้ตั้งแต่ท่าขี้เหล็กไล่ลงมาเรื่อยๆผมเชื่อมั่นครับว่าเขาเตรียมความพร้อมเราเห็นครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ยังมีการดำเนินการกิจกรรมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะตอนนี้ผมมีความกังวลครับในเรื่องเกี่ยวกับเหยื่อการค้ามนุษย์จริงๆเพราะว่าหลังจากที่เขาต้องสะดุดเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาสีเทาสีเทาสีดำของเขาการโทรศัพท์ไปหาคนทั่วโลกเพื่อจะเอาเงินเข้ามาเนี่ย เขาเริ่มมีการสะดุดเกิดขึ้นแต่ต้องผลักดันให้คนที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นั้นต้องหาเงินมากขึ้นท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ไปพบกับท่านสีจิ้นผิงคงจะคุยเรื่องนี้กันว่าจะจัดการกันอย่างไรเพราะเราต้องการความร่วมมือจากรัฐบาลจีนกับเกี่ยวกับการจัดการพวกกคอเซ็นเตอร์พวกกระบวนการค้ามนุษย์นี้อย่างแน่นอน เรื่อง Seal Stock Safe ผมเชื่อมั่นครับว่าเราจำเป็นครับจะต้องมีการซีลชายแดนให้ได้ต้องเอาพื้นที่ต่างๆเข้ามาแก้ไขปัญหา ท่านรัฐมนตรีก็ก็ชี้แจงออกมานะครับว่าจริงๆแล้วทำไมถึงใช้ระยะเวลานานถึงสิบสามวันผมใช้แค่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์จริงๆแล้วครับท่านครับ การที่เราใช้เวลาสิบสามวันนั้นที่ผมพยายามจะเสนอขึ้นไปก็คือว่ามันเป็นเวลาที่ทำให้ฝั่งนู้นนักธุรกิจเทาดำสามารถเตรียมความพร้อมได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำมันต่างๆเองก็ตามเขาสามารถทำได้เตรียมได้ ตอนนี้ตั้งแต่ท่าขี้เหล็กไล่ลงมาเรื่อยๆผมเชื่อมั่นครับว่าเขาเตรียมความพร้อมเราเห็นครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ยังมีการดำเนินการกิจกรรมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะตอนนี้ผมมีความกังวลครับในเรื่องเกี่ยวกับเหยื่อการค้ามนุษย์จริงๆเพราะว่าหลังจากที่เขาต้องสะดุดเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาสีเทาสีเทาสีดำของเขาการโทรศัพท์ไปหาคนทั่วโลกเพื่อจะเอาเงินเข้ามาเนี่ย เขาเริ่มมีการสะดุดเกิดขึ้นแต่ต้องผลักดันให้คนที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นั้นต้องหาเงินมากขึ้น อันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาจริงๆเราจะทำงานกันอย่างไรประเทศไทยเราเป็นประเทศทางผ่านครับท่านประธานท่านรัฐมนตรีก็ชี้แจงออกมาว่าเราจริงๆแล้วเราไม่สามารถเข้าไปทำอะไรต่างๆในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านได้ แต่ว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศทางผ่านจริงๆณปัจจุบันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเดินทางลงไปในพื้นที่และคณะบริหารผู้บริหารระดับสูงลงไปเนี่ยผมเชื่อครับว่าวันนี้จะมีการปล่อยตัวเหยื่อของการค้ามนุษย์หกสิบเอ็ดคนออกมาวันนี้มีข่าวออกมานะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้ก็น่าจะมีการปล่อยตัวท่านรองนายกรัฐมนตรีก็คงจะไปรับ แต่ ท่านประธานครับ เราเห็นครับว่าตอนนี้เรามีเหยื่ออย่างน้อยเนี่ย หกพัน กว่าชีวิตกว่ายี่สิบห้าสัญชาติที่ตกไปอยู่ในเงื้อมือของขบวนการค้ามนุษย์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเหล่านี้ วันนี้ถ้าสมมติว่าการตัดไฟตัดน้ำมันตัดสัญญาณโทรศัพท์เป็นไปได้จริงสามารถยุติพวกคอลเซ็นเตอร์ต่างๆยุติขบวนการค้ามนุษย์ได้จริงๆเหยื่อแค่ หกพัน กว่าชีวิตจะเข้ามาในประเทศไทยแต่ หกพัน กว่าชีวิตนี้เป็นการประเมินขั้นต่ำที่สุดนะครับ เชื่อผมเป็นหลักหลายหมื่นอาจจะถึงแสนที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ บริเวณชายแดนนั้นครับท่านประธานครับเป็นหน้าที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชายแดน ผ่านศูนย์สั่งการชายแดน ตอนนี้ศูนย์สั่งการชายแดนที่อยู่ในมือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องทำการถ้าสมมติมีคนหลั่งไหลเข้ามาเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ท่านจะทำอย่างไรท่านมีมาตรการอย่างไรในการรับมือกับจำนวนคนที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์มากมาย เรามีกลไกการคัดกรองระดับชาติ เอ็น อาร์ เอ็ม National Referral Mechanism ที่สามารถที่จะใช้กระทรวงพัฒนาสังคมเป็นหัวแต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ท่านรับไหวไหม ท่านจะทำอย่างไรในการที่จะดูแลในการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับการรับเหยื่อการค้ามนุษย์ แล้วศูนย์สั่งการชายแดนนี้ไม่ใช่แค่การตอบรับอย่างเดียวนะครับผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงครับท่านประธาน ว่าท่านจะทำเชิงรุกอย่างไรโดยผ่านศูนย์สั่งการชายแดนที่อยู่รอบบริเวณประเทศไทยจริงๆแล้วมีหมด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศไทยมีหมด ท่านจะใช้ศูนย์สั่งการชายแดนตรงนี้เป็นการทำงานเชิงรุก ในการป้องกันปราบปรามเยียวยาเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้อย่างไรท่านมีศักยภาพเพียงพอหรือไม่ท่านเตรียมความพร้อมหรือไม่ท่านมีมาตรการอย่างไรขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงครับท่านประธานขอบคุณครับ
ในส่วนของการทำงานแต่ละพื้นที่ค่ะก็ต้องนำเรียนว่ามีความแตกต่างกันนะคะฉะนั้นเราเองจึงได้ ให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะได้ประเมินในเรื่องของการป้องกันที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จมากที่สุดโดยได้รับนโยบายนะคะจากทางส่วนกลางให้ได้รู้ว่าเราเองถือว่าเป็นวาระที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านบอกค่ะว่ามี ประชาชนไม่ใช่เพียงชาวไทยเท่านั้นแต่ว่ามาจากทั่วโลกจริงๆที่ถูกล่อลวงเข้าไปนะคะฉะนั้นในสิ่งที่ดิฉันได้พบเนี่ยบางทีแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่ ผู้ที่ถูกล่อลวงเหล่านั้นเนี่ย รู้เท่าไม่ถึงการนะคะถูกหลอกไปด้วยการที่กล่าวว่าจะพาไปทำงานนะคะหรือแม้แต่มีค่าตอบแทนที่สูงกว่าในจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะเน้นย้ำในเชิงลุกมากๆก็คือการสร้างเอ่อเรียกว่ากระตุ้นการรับรู้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเหล่านั้นไปถึงผู้ที่อยู่ในความเสี่ยงว่าจะถูกล่อลวงเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่พึงประสงค์ให้ได้มากที่สุดการสกัดตั้งแต่จุดนะคะก่อนที่จะข้ามแดนผ่านแดนของเราไปนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเองนั้นเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ของของทางฝั่งไทยของเราเนี่ยค่ะได้ตรวจตราอย่างเข้มข้นนะคะซึ่งก็ต้องเป็นความร่วมมือกันจากทุกๆภาคส่วนจริงๆค่ะที่ได้รับทราบแล้วก็ในส่วนของการข่าวของเรานะคะว่าจะมีช่องทางไหนที่เป็นการหลุดลอดไปสำหรับผู้ที่ จะข้ามไปฝั่งที่จะทำให้เกิดการอันตรายแล้วเนี่ยซึ่งเราก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางนะคะ ต้องต้องต้องเรียนว่าในส่วนที่เราเน้นย้ำนี้ก็คือการสร้างการรับรู้ของพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างมากที่สุดไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทั้งในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะในเรื่องของการหลอกลวงการ ค้า มนุษย์ต่างๆนี้แล้วรู้ให้เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆไม่ไกลตัวเลยวันหนึ่งอาจจะเป็นลูกหลานของเราเองก็ได้ถ้าหากว่าเราไม่ให้การสำคัญแล้วก็ไม่ให้การตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามชายแดนต่างๆนั้นได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังแต่เราก็ไม่ละเลยนะคะในจุดที่เราได้รับข้อมูลมาว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องเหล่านี้ด้วยเรารับข้อมูลไว้ทั้งหมดและเราก็ทำการสืบสวนให้ทางฝ่ายมั่นคงดำเนินการให้ปราบปรามในเรื่องนี้นะคะให้หมดไปให้ได้สิ่งที่ดิฉันจะได้กล่าวถึงนะคะในส่วนของความมั่นคงแน่นอนค่ะทางรัฐบาลจีนนะคะได้ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านหลิวจงอี้ลงมาในพื้นที่นะคะเราเองก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆแล้วก็ เมื่อเราตัดไฟไปแล้วเราก็คิดว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ การส่งสัญญาณนะคะจากนานาประเทศที่ให้ ได้รับทราบว่าประเทศไทยเรามีความจริงใจแล้วก็จริงจังแล้วก็ตั้งใจในการที่จะปราบปรามเรื่องนี้นะคะให้ทุกๆคนนั้นได้รับทราบว่าเราไม่เคยนิ่งนอนใจในเรื่องนี้ด้วยก็ขอให้ทางพี่น้องนะคะเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกๆคนทุกๆท่านนะคะได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ว่าทุกคนนั้นสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันเรื่องนี้ไปด้วยกันท่านเองที่ลงพื้นที่นะคะก็อาจจะนำข้อมูลแล้วก็นำความรู้นะคะไปสร้างความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้รู้ว่าภัยที่มันคุกคามเข้ามาเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในประเทศเราเองแต่มันมาจากต่างประเทศซึ่งเราเองก็พยายามทุกวิถีทางในการที่จะป้องกันแล้วก็สกัดสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาในประเทศของเราให้ได้ในเรื่องของการสั่งการให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกๆจังหวัดค่ะไม่เพียงเฉพาะจังหวัดที่มีชายแดนติดกับเพื่อนบ้านหรือเป็นพื้นที่จังหวัดที่มีความเสี่ยงเท่านั้นแต่ทุกๆจังหวัดต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดนะคะในการดูแลในเรื่องของชายแดนไม่ให้เป็นที่ที่เป็นการสนับสนุนต่อผู้ที่กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ หรืออาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ใดๆก็ตามจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นเรามีการประชุมนะคะกันในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ยังมีการอัปเดตในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานให้ทราบนะคะว่าวันนี้จุดนี้มีความเสี่ยงอย่างไรมีสิ่งที่เป็นผิดปกติอย่างไรฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นนะคะจากข้อมูลที่ทางท่านทางเจ้าหน้าที่ได้นำมา support ในเรื่องของการปฏิบัติการตัดไฟในครั้งนี้ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีนะคะเมืองพญาตองซูที่ท่านเองก็ทราบว่า มีการขยายตัวของกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรากฏว่ามีการมีโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นจำนวนมากมีการเคลื่อนย้ายนะคะจาก กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่ไม่ใช่คนไทย แล้วก็ที่มาจากทางเมียวดีด้วยนะคะตรงนี้ก็มีข้อมูลที่ส่งเข้ามาให้ทางการไทยนั้นได้รับทราบแล้วก็ยังมีการขอใช้ไฟเพิ่มนะคะซึ่งมันก็ทำให้เรานั้นประมาณการได้ว่ามีความเสี่ยงที่จะนำถูกใช้เป็นฐานกำลังในการผลิตยาเสพติดหรือกระทำการที่ผิดกฎหมายฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาจากภาคพื้นที่เป็นท้องถิ่นเป็นจากจังหวัดเป็นจาก บุคลากรของเราที่อยู่ในพื้นที่ทำให้เราสามารถได้รับทราบข้อมูลก่อนแล้วก็ทำการสกัดกั้นไม่ให้สิ่งนั้นลุกลามขึ้นจนใหญ่เกินกว่าที่เราจะป้องกันได้ในอนาคต